สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ มาทักทายกันกับปลาคาร์ฟนะคะ ที่บ้านแม่ขวัญนะคะ วันนี้ โอ้ สวัสดีกันใหญ่เลย ดูสิคะทักทายนะคะ บ้านที่บ้านนี้นะคะ เล่นได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะชอบมาขออาหารนะคะ นะ ก็แม่ขวัญเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ก็สบายตานะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครที่เป็นคนรักปลาคาร์ฟนะคะ ก็จะรู้ดีเลยนะคะว่าปลาคาร์ฟนี่นะคะ เขาจะรู้มากเลย ถ้าเราเดิน แค่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะรีบว่ายน้ำมาหาเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะ แล้วก็มาชมนะคะความน่ารักของเขาไปด้วยกันนะคะ ปลาคาร์ฟนะคะที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ที่สำคัญนะคะก็จะมีระบบกรองน้ำนะคะ ใครนะคะที่อยากได้ระบบกรองน้ำนะคะ ของแม่ขวัญนะคะ ก็เข้าไปดูที่คลิปเก่าๆนะคะ ที่แม่ขวัญทำไว้นะคะ เครื่องกรองน้ำง่ายๆสไตล์แม่ขวัญนะคะ แม่ขวัญก็ใช้งานจริงนะคะ เพราะว่าแม่ขวัญเป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลานะคะ นี่นะคะจะเห็นว่าระบบกรองของแม่ขวัญก็ทำงานได้ดีถึงจะเป็นกรองนอกนะคะ นี่นะคะ บ่อปลานะคะ ขนาด2เมตร50คูณ2เมตร50นะคะ ก็เอาอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ใสสะอาดเลยนะคะน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้น้องปลาของเรานะคะ สดชื่นนะคะ แม่ขวัญก็จะเติมน้ำเพิ่มให้เขานะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือให้เขานะคะ เดือนละครั้งนะคะ บ่อขนาดนี้ก็ใส่เกลือประมาณ 1-2 กิโลนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ ให้กับน้องๆปลา แล้วก็ที่สำคัญเขายังช่วยรักษาแผลหรือว่าพวก ปรสิตต่างๆได้ด้วยนะคะ ที่มาทำลายผิวของน้องปลานะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ อาหารปลานะคะก็สำคัญนะคะ แม่ขวัญเลือกใช้อาหารที่เป็นอาหารปลาคาร์ฟนะคะ สูตรยี่ห้อเดิมนะคะ ที่ใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ สลับกันนะคะ เขาก็จะมีอยู่3สูตรนะคะ วนๆกันไปนะคะ ในอาหารของเขาจะไม่ทำให้ปลานะคะของเรานะคะ อ้วนนะคะ แล้วก็ ยังช่วยให้สีสันจัดจ้านนะคะ ปลาของแม่ขวัญนี้ก็เป็นปลาที่ซื้อมาจากตลาดนัดเลยค่ะ แต่ดูสีนะคะจะสดใสมากเลยนะคะ ขนาดเจ้าของปลานะคะที่ร้าน ปลานะคะ ก็มาเห็นตอนนี้นะคะ แทบจำกันไม่ได้เลย เพราะว่าเขาบอกว่าปลาของแม่ขวัญนะสวยมากเลยนะคะ สีจัดมากๆเลยนะคะ อาหารปลานี่ก็สำคัญนะคะ ในการเลี้ยงนะคะ ที่จะทำให้ปลาคาร์ฟของเรานะคะ ออกมาสวยงามนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ แม่ขวัญชอบดูพัฒนาการของสีของปลาคาร์ฟนะคะ ในแต่ละอายุนะคะ พอเขาโตขึ้นนะคะ สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ปลาคาร์ฟนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ คือเขาจะลอกสีออกมานะคะ ลอกสีออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีตาข่ายเพิ่มหรือมีอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะ เป็นที่ลุ้นของ นักเลี้ยงปลาคาร์ฟทุกคนนะคะ ก็จะรู้นะคะ นี่แม่ขวัญก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ จาก 50 กว่าตัวนะคะ มันก็จะมี น้องตายไปบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในช่วงที่ผสมพันธุ์นะคะ เพราะว่าบางทีแม่ขวัญไม่รู้นะคะ ว่าตัวไหน พร้อมผสมพันธุ์เขาก็จะปล่อยเมือกออกมา แล้วก็หรือว่าปล่อยไข่ออกมานะคะ แล้วก็ตัวอื่นก็จะไปตอดกินนะคะ ทำให้น้องตายนะคะ อันนี้ก็ เสียน้องไปเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงแรก แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาน่าจะเหลือแต่ตัวผู้แล้วมั้งคะ <laughs> เพราะว่าตัวเมียไม่น่าจะมีนะคะ ในบ่อนี้นะคะ นี่นะคะ ก็พามาให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าน้องๆน่ารักกันมากเลยนะคะ ตัวก็อวบอ้วนดีนะคะ นี่นะคะ ปลานี้ก็อายุประมาณ 3 ปีได้แล้วนะคะ 2-3 ปีนะคะ นี่ที่แม่ขวัญเลี้ยงไว้นะคะ ประมาณ 3 ปีนะคะ ชุดนี้นะ เกือบ3 ปีแล้วนะคะ ตอนชุดแรกนี่ จะเป็น ปลาคาร์ฟจักรพรรดินะคะ แต่ว่าปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ไปโดนช่วงฝนนะคะ ฝนพิษนะคะ ฝนกรดนะคะ ก็เลยเสียชีวิตนะคะ น้ำฝนก็สำคัญนะคะ เขาเป็นปลาที่เซนซิทีฟสูงนะคะ ถ้าเจอน้ำที่ไม่สะอาด น้ำที่ ไม่ เขาเรียกว่าน้ำที่มันมีสิ่งเจือปนนะคะ น้องก็จะมีปฏิกิริยาเลยนะคะ ขึ้นมาลอยคอเลยนะคะ หรือบางทีก็นอนหงายท้องตายเลยก็มีนะคะ ให้อาหารปลาคาร์ฟก็ ควรให้ นะคะให้น้องกิน อย่าเยอะเกินไปนะคะให้เยอะเกินไปก็จะทำให้แบบ ระบบขับถ่ายมันในน้ำมันก็ถ่ายเยอะหรือก็บางทีก็น้องย่อยไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะก็ควรให้แต่ กะให้นะคะแต่พอดีนะคะเช้า1รอบแล้วก็เย็น1รอบนะคะสำหรับแม่ขวัญนะคะแม่ขวัญก็จะให้ประมาณ1แก้วนะคะ ต่อมื้อนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะถ้าให้เยอะกว่านั้นก็ จะเกิดปัญหาค่ะบางที น้ำ เขาถ่ายเยอะนะคะขับถ่ายเยอะแล้วก็ กรองทำงานไม่ทันหรือว่าบางทีก็กลายเป็นว่าท้องอืดนะคะปลาท้องอืดนะคะ ก็จะเสียชีวิตได้นะคะ นะคะนี่ก็เลี้ยงมาแต่เล็กตัวเล็กๆแล้วนะคะก็จะทำให้ปลาเชื่องนะคะสามารถเล่นได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็หรือว่ามีข้อแนะนำยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะเพื่อจะได้ ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ แม่ขวัญก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะของ การเล่นกับน้องปลานะคะพ่อโจก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่าบ้านแม่ขวัญก็เป็นบ่อธรรมดาธรรมดานะคะเป็นบ่อปูนสี่เหลี่ยมนะคะเป็นบ่อปลาดุกเก่าด้วยซ้ำนะคะที่เอามาเลี้ยงปลาคาร์ฟนี่นะคะอายุของบ่อนี้ก็ โอ้โห30 ปีขึ้นแล้วนะคะสำหรับเกือบ30 ปีนะคะสำหรับบ่อนี้นะคะ ก็เป็นบ่อที่พ่อเขาทำไว้นะคะเอาเลี้ยงปลาดุกนะคะก็แม่ขวัญก็เอามาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะแล้วก็ทำกองนอกใส่นะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะก็เข้าไปดูคลิปที่แม่ขวัญทำไว้ได้นะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ นะคะ จะขอตัวไปก่อนนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ขวัญด้วยนะคะฝากช่อง Teerek Channel นะคะถ้าใครกดไลค์กดแชร์ให้แม่ขวัญเยอะๆนะคะ คนนั้นก็จะได้รับความสุขไปทั่วหน้าและจะได้คลิปดีๆจากแม่ขวัญไปดูด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ลาไปกับน้องปลานะคะ
Shining star to the sky, looking high. All the people love the running, only you know. Want to be brave, call my name like ooh. Somebody else and then it's you. Ooh, falling away with you. You're the only one with me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell love.